คุณอยากซื้อแฮร์รี่แม็กควายของผมเหรอ ผมไม่ขายไง โอ้โห ล่าสุดครับนะไซมอนสโตนได้ออกมารายงานนะครับว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยได้ขัดขวางทุกความเป็นไปได้ของทีมที่จะมาซื้อแฮร์รี่แม็กควายในตลาดซัมเมอร์รอบนี้ครับ เหลือจะเชื่อฮะจากอดีตตัวตลกของทีมกลายเป็นคนสำคัญซะแล้ว ล่าสุดสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ใช้ออปชั่นขยายสัญญาของแฮร์รี่แม็กควายไปเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับทำให้แฮร์รี่แม็กควายเนี่ยจะอยู่กับเราไปอีกหนึ่งปี และที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีเคสที่ว่าแมนยูขยายสัญญานักเตะออกไปเพื่อรักษามูลค่าไว้ และทำให้สามารถขายได้ในอนาคต แต่สำหรับการขยายสัญญาของแฮร์รี่แม็กควายเนี่ยไซมอนสโตนบอกว่ามันไม่ใช่เหตุผลนั้นเลย เขาคือคนสำคัญของทีมในตอนนี้ครับแม็กควายก็ยอมรับนะครับว่ามีหลายสโมสรที่ให้ความสนใจในตัวเขาในตลาดซัมเมอร์รอบนี้ แต่ทางบอร์ดบริหารของแมนยูก็ชัดเจนมาโดยตลอดครับว่าแฮร์รี่แม็กควาย is not for sale หรือแฮร์รี่แม็กควายไม่ได้มีไว้ขายแฮร์รี่แม็กควายได้ให้สัมภาษณ์ไปด้วยนะครับบอกว่าเมื่อปีที่แล้วทางเลือกมันอยู่ในมือของสโมสรไม่ใช่ผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องคุยกันเลยนะ พวกเขาแค่กดใช้ออปชันแล้วมันก็จะถูกขยายออกไป ผมมั่นใจว่าซัมเมอร์นี้สโมสรก็ทำให้ชัดเจนแล้วว่าผมจะไม่ถูกขายออกไปไหน ไม่ว่าจะด้วยเงื่อนไขไหนก็ตาม มี สองถึงสาม ทีมที่ติดต่อเข้ามา แต่พวกเขาก็ได้รับคำตอบกลับไปอย่างรวดเร็ว ก็ประมาณว่ากูไม่ขายนั่นแหละ แต่ผมก็ยังแอบเชียร์ให้สโมสรเนี่ยขายแฮร์รี่แม็กควายออกไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวปีหน้าแม็กควายก็อายุ สามสิบสาม ปีแล้ว และเดี๋ยวสัญญาก็จะหมด และความเป็นไปได้ที่เขาจะต่อสัญญาเนี่ยมันก็น้อยมากๆ ขายตอนนี้อย่างน้อยก็ยังได้ราคา ดีก็ปล่อยให้เขาหมดสัญญาออกไปนะครับ ทุกคนคิดเห็นเหมือนกันหรือเปล่ามาแชร์กันที่คอมเมนต์นะ